Tsugumi Gamer Cast Gaming นะครับ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญมาสองท่านนะครับ ก็คือคุณ Bew หรือคุณโฮรี่ฟักกิ้งชิดนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมวู้
แล้วก็คุณ L นะครับ
L Gaming อีกแล้วนะจ๊ะ มาจอยเหมือนเดิม
ครับผม
ฮ่า อันนี้ผมก็อัดด้วยนะ
ยกเว้นเราคนเดียวไม่ได้อัด
ครับ
จ๊ะจ๋า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะสำหรับรายการผม อยู่กับด่านที่
เราจะไปแตะ
ยากแต่
ง่ายที่สุดนะ
สักทีนะครับ
นั่นคือ
ด่านนี้ยากครับ
ใช่ด่านที่ยากที่สุดในปัตตภีวงเล็บ
อยู่กับ
วงเล็บ
ไม่สิ ต้องบอกว่าอยู่กับด่านที่คุณคิดว่า ไม่น่าจะยากที่สุด
<laughs>
<laughs> ผมไม่ได้จะเอาคาตานะไปนะครับ ผมจะเอาไอ้นี่ไปนะครับ ไอพิก เอ้ยไม่ดิ ผมเอาไม้เซลฟี่ไปดีกว่า
แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ channel ทั้งสองคนไว้ใต้ล่าง description ของผมนั่นเองนะ
ครับผม กันฮะเหมือนกันเหมือนกัน
โอเคผมนี่ ready เลย
โอเค ready
Hoxhud initialized.
มา
เราจะมาช่วยโลกกัน
ข้างๆไปไม่ได้ ยาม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  ยามมาเดินชนเรา
จะเป่าหัวมาเลย
ใจเย็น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 
พึ่งฮะ
ชิชะ
ใจเย็น
ผมไปเคลียร์อีกตัวก่อน
ไม่ทันแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาในห้องมันเข้ามาในห้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ยามเปล่าฮะ
ตอบวอกลับไปแล้ว
นี่ครับทำการมัด
มัดมัด โอ้ยโอ้ย
ทำการแปะสวัสด
เหลือสองยามเหลือสองตัวร้านฮอทดอก เดี๋ยวเคลียร์เอง
ใช่ฮะใช่ฮะ
โดบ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 
ช่วยเคลียร์หน้าร้านด้วยฮะใครก็ได้
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเคลียร์ให้ฮะแต่ขอโดบก่อน
แจมเมอร์ไม่น่าจะต้องแปลหรอกมั้ง
บอก กดเพล
มาเดี๋ยวผมเคลียร์หน้าร้านเดียวกัน
พร้อมนะเดี๋ยวผมแปะไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
จัดไม่ได้เอาปืนที่ใช้เสียงมาเลย
ไปเลย
เอาเถอะ มาสองคน
มันไหม
เราจะไปดิ
ระวังพวกนอกร้านด้วยนะฮะ
คุณ จะ ทำดอก ชืบ ประลองความแม่น เอา
เอายิงทำไมผมมีเชือกเหลืออยู่บานเลย
กำ ครับ คุณนับรู้ไหมครับว่ามดอะไรใหญ่กว่ามดเอก
หมด XL
ถูกต้องครับ
มุกนี้มันเก่าไปแล้ว
มด XL นี่ใช่อเมซอนเปล่าฮะ
มาหมดไอ้แก้วต่อไปคือผมจะเฉือนหัวคุณนี่แหละ
โอ้ย
ชาชีไปชาชีไปชาชี โอ้ยเกินแมป
ตอนแบบเดี๋ยวผมจะโชว์ความแม่น นี่เนี่ย
ผมสั่งให้เกนี่หมอบแล้ว
อดัมอิสเก
อุ้ย
ฆ่า
ค่าอะไรนะ
เปล่ากะจะฆ่ามันซะหน่อยแต่ว่าอย่าดิ
ไม่รู้ว่าในคลิปผมนี่ได้ยินเสียงผมชัดหรือเปล่านะ
ครับผม นี่ครับเราจะทำการซ่อมสว่านนะฮะ เฮ้ยตอนนั้น ใครมีเชือกเหลือก็ไม่มัดด้วยนะฮะ
เหลือ3
หมดแล้ว
เฮ้ย
ไม่มัดเลยหรือ
ผมลืมอัพ skill feedback ว่ะ
ยังว่าถ้าไม่มัดผมยิงนะ
ใครมี feedback มั่ง ช่วยเช็คที
เรา เ
No
เช็ค
เราเอง
เช็คดิ feedback เช็คดิว่ามีคนเหลือรอดอยู่หรือเปล่า
สีตุ๊บสีตุ๊บสีตุ๊บ
ฮะอะไรซีตุก อ๋อ set up
ครับ คุณรู้ไหมว่าทำไมไอ้มดเอ็กถึงชอบเล่นเกม
ไม่รู้อะ
เพราะว่าเวลามันแปลงบนมันจะมีคำว่าซีตุ๊บ
set up โอ้โห
โอ้ย
จังหวะนี้เราก็รอสว่านของเราไปจนกว่าจะเสร็จนะฮะ
ครับแต่ไม่มีใครช่วยผมเลยดื้อ
ปล่อยมันตายไป
ทำการ I believe I can fly
เอานี่ ไปซะ
และนี่ก็คือคนไทยบินได้
เฮ้ย
ไปแล้วเว้ย
I believe I can fly. I believe I can touch.
ไป
ลงกลาง
ข้ามไปเว้ย
เดี๋ยวลง โอ้
ไม่ช่วยนะเราจะไปซ่อมสว่าน
เฮ้ย help คุณออยคือเพื่อนผมเฮ้ยมุมนี้แม่ มุมนี้เหมือนหนังเลยอะ แบบพระเอกกับ
หนังอะไรฮะ
ไป
นางเอกอะ
กำลังจะตาย
นะ พระเอกมาแล้ว
อย่า
เออ
คุณนะครับ คุณรู้ไหมว่า เราสามารถ คุณรู้มือไรเราสามารถมีเครื่องแปลงร่างของอุลตร้าแมนแจ็คโดยไม่ต้องไปซื้อแบบของเล่นมา
อุลตร้าแมนแจ็ค
แหวนนะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่แหวนฮะแค่ชูมือก็ได้ครับ
ก็ช่วยเล่นกันหน่อยสิช่วยแก้กันหน่อย
จำ โทษทีครับช่วงนี้คัดจมูกถ้าเห็นเสียงอะไรครับ
<laughs>
แล้วก็คือ
คัดจมูกน้ำมูกไหล
อีกยาวเลยนะกว่าสว่านจะตัดเสร็จก็ทำการ เล็กๆที่เรียกว่าตัดคลิปนะ
รู้แล้ว
นี่ทำการยิงคอมพิวเตอร์ด้วยธนู
โอเคกลับมากันต่อ
ฆ่าตัวประกันเล่นดีกว่ามาฆ่าตัวประกันเล่นมา
เฮ้ยไม่น่า work นะไม่น่า work นะ
ไม่ครับไม่ครับเดี๋ยวเสียตังค์เดี๋ยวเสียตังค์
โอเคอีก 40กว่าวินะฮะจะเสร็จแล้ว
ผมเสียคนเดียวไม่ใช่เหรอ เสียตังค์ผมเสียคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ได้ครับแต่ว่าผมอาจจะไม่สังหารผมสงสารเขา
ผมไม่คิดอย่างนั้นเนี่ย
ผมนี่แปะ ECM
ใช่ฮะนี่
วางกล่องยาเล่นดีกว่า
เอาเฮ้ยความพัง ECM
ผมนี่กดฮิวเลย
โอเค feedback กลับมาแล้วเย่
ใครมาปิดแบบแถวนี้วะ
เราเอง
อีก10 วิเท่านั้น
เดี๋ยวผมเอาไปเองไม่ต้องห่วง
เอาธนูมายังไม่ได้ใช้เลย
ด่านมันจบไวเกิน
ถูกต้อง คลิปนี้จะจบไว้เท่าไหร่เรายังไม่รู้นะฮะ นี่
มา จบที่8 นาทีนะฮะ
โอเค
ครับ นาทีกว่าๆแต่9 นาทีแล้วฮะโอเคพร้อม
ใช่
ไป
ปะ
วันนี้ไปเถอะ
มาก่อนไปขอปลาก่อนไปขอปลาหัวสักตัวได้ไหมเนี่ย
แต่คุณบิวครับ นบ
อ้าวลืมคำเตือนนะก็คือคลิปนี้นะเป็นเกมนะอย่าไปทำตามอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับผม
ทำแน่นอน ทำแน่นอน
ถูกต้องครับ
ทำแน่นอนด้วย
ถ้าจะเลียนแบบโปรดใช้จักรยานในการเลียนแบบ
อ๋อ
ถ้า
วันที่พวกเราโดดตึกกันเมื่อกี้ใช่ไหม
I believe I can fly. I believe I can touch.
ใครที่ดูอยู่ก็โปรดใช้เจ้าหน้าที่อุทยานในการรับชมด้วยนะโอเค
ใช่ฮะ
โปรดลองโดดแบบพวกเราได้นะครับ
ลาก่อน สวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าครับผม
เฮ้ย ขึ้นเถอะครับ
โอ้ชิต
โปรดลองโดดแบบพวกเราดูก็ได้นะมันน่าจะง่ายว่าแต่จะช่วยยังไงวะนะ
ใครเล่นอยู่ก็ลองหาบันไดแดงๆตรงนี้แล้วก็ดูดูนะ
โอ้ ทำ
ไม่ต้องโดดแล้วขาวดำแมวขาวดำแมวขึ้นรถเถอะ
โอเค จบแบบสวยงามนะฮะ
โอเคครับ โอเคครับเรามาดูเวลกันนะครับ
เรียกได้ว่าโคตรที่จะเมื่อย ออฟชอร์ล้านหนึ่งเลย 200,000 เองอ่ะ
ได้ DXD โคตรเยอะนะฮะ
EXP
ยังไม่เยอะเท่าที่เราไปบู๊เมื่อวาน
ถูกต้อง
EXP รวม2อ้าว EXP รวม 150,000 อย่างน้อยเวลก็อัพ
อย่างน้อยก็ช่วยทำให้เวลผม 69
เอ้าเวลไม่อัพเฉย
กรรม
ได้แล้วหนอ โคตรที่จะกระหลงปง
อะไรวะเนี่ย
กรรมโอเคครับจบคลิปเลย
โอเคลาก่อยสวัสดีจ้า
ก่อนจบคลิป
เจอกันคลิปหน้านะครับผม
ผมยังไงก็ยัง กดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมไลค์ subscribe ลาก่อยสวัสดีจ้า
โอเคพร้อม